ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกวันนะครับสำหรับคำถามคำตอบนะฮะตามสัญญา นะครับ ดูคำถามแรกครับคำถามแรกถามว่า นะกรณีเป็นข้าราชการทหารนะครับ ชั้นยศพันจ่าโทอายุราชการแปดปี ได้โอนย้ายมาอบตในระดับปฏิบัติงาน กรณีที่เราจะสอบ เป็นระดับชำนาญงานเขานับอายุราชการทหารแปดปี ด้วยไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับแก้ไขคำผิดของคุณนิดนึงนะการเลื่อนจากปฏิบัติงานเป็นชำนาญงานเนี่ยนะครับใช้วิธีการคัดเลือกโดยการประเมินผลงานไม่ต้องสอบ นะอ่ะคราวนี้มาดูจากคำถามนะครับ จากคำถามบอกว่าเป็นพันจ่าโทมาแปดปีแล้ว แล้วก็โอนมานะครับอยู่ที่อบตในระดับปฏิบัติงาน นะเพียงแต่คำถามไม่ได้บอกว่าโอนมาตำแหน่งอะไร ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่จะนำระยะเวลาการรับการตอนเป็นทหาร เอามานับรวมกับตอนเป็นข้าราชการท้องถิ่นในตำแหน่งที่รับโอน นะครับตรงนี้จะต้องดูนะว่าลักษณะงานที่เขาปฏิบัติตอนเป็นทหารเนี่ยมันเกี่ยวข้องมันเกื้อกูลกับตำแหน่งไหม นะครับถ้าไม่เกี่ยวข้องไม่เกื้อกูลนะระยะเวลาตอนราชการทหารเอามาใช้หลักคำนวณบำเหน็จบำนาญ ไม่สามารถเอามาใช้นะครับเป็นระยะเวลาเกื้อกูลเพื่อเลื่อนระดับนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ อยากบอกผู้ถามนะครับว่าจะต้องมีการเทียบลักษณะงานก่อน โดยการเทียบลักษณะงานตอนที่เป็นทหารเนี่ยนะครับให้ ต้นสังกัดเดิมของเขาที่เป็นทหาร นะครับนะ มีการรับรองลักษณะงานมา ว่าตอนเป็นทหารเนี่ยทำงานอะไรนะครับนะตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ นะครับแล้วก็มีคำสั่งแนบมาด้วย นะครับมีหนังสือรับรองจากผู้บัญชาสังกัดเดิมแล้วก็มีคำสั่งแนบมาแล้วก็หารือนะครับไปที่กอกลางผ่านกจังหวัด ที่กอกลางก็จะมีอนุเทียบนะครับเขาจะเทียบว่าลักษณะงานตอนเป็นทหารเทียบได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับกับตำแหน่งที่ดำรงอยู่ปัจจุบัน นะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแนะนำนะนะครับว่าให้ทำเรื่องหารือ นะครับเพื่อดูลักษณะงานตอนเป็นทหารกับลักษณะงานตอนเป็นพนักงานส่วนตำบลนะครับว่าเกี่ยวข้องเกื้อกูลกันได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับจึงจะเอามานับรวมสำหรับในการเลื่อนระดับนะครับเป็นชำนาญงาน คำถามต่อมานะครับถามว่าการรับโอนสายบริหาร เมื่อเทศบาลก ให้พนักงานเทศบาลโอนวันที่สองตุลาหกหกไปเทศบาลขอช่วงโอนไปเป็นกรณีปลดล็อก เทศบาลกสามารถดำเนินการรับโอนภายในหกสิบวันได้ไหมนะครับหรือต้องเลือกหรือต้องเลือกหรือต้องล็อกตำแหน่งให้กกลางสรรหา นะครับกรณีนี้เนี่ยนะเอ่อเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยกกลางนะครับยุติการปลดล็อกละตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหา นะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยนะเทศบาลกนะเป็นอยู่ที่เทศบาลกนะครับตำแหน่งบริหาร แล้วก็โอนไปเทศบาลขอซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาปลดล็อกณเวลานั้น นะครับโดยกำหนดจะเดินทางไปเนี่ยคือโอนไปวันที่สองตุลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเทศบาลกเนี่ยจะมีตำแหน่งว่างจากคนเดิมเนี่ยโอนไปในวันที่สองตุลาหกหก ซึ่งวันที่สองตุลาหกหกเนี่ยนะครับนะเอ่อเป็นวันที่เขายกเลิกอยู่ยุติการปลดล็อกละ เพราะฉะนั้นเทศบาลกเนี่ยจึงไม่สามารถรับโอนใคร นะครับมาในตำแหน่งได้ละ ต้องรอให้กกลางสรรหานะครับในกรณีนี้ นะ คำถามต่อมานะครับถามว่าตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัสดุและทรัพย์สิน นะครับผ่านการฝึกอบรมตามที่กรมบัญชีกลางกำหนดแล้วจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มพิเศษตำแหน่งด้านพัสดุไหม นะครับตรงนี้เนี่ยปัจจุบันนะนะครับเรามีการกำหนดให้ผู้ที่ปฏิบัติงานด้านพัสดุ แล้วก็ผ่านการฝึกอบรมของกรมบัญชีกลาง นะครับนะมีสิทธิ์ที่ได้เงินนะครับเพิ่มพิเศษ เพียงแต่ว่าเรื่องนี้ตอนกำหนดเนี่ยนะครับกกลางได้มีการหารือไปกรมบัญชีกลาง นะครับว่าตำแหน่งที่จะมีสิทธิ์ได้เงินตรงนี้เงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ มีตำแหน่งอะไรได้บ้าง ซึ่งกรมบัญชีกลางก็ตอบมาครั้งแรก นะครับว่าต้องเป็นตำแหน่งของผู้ปฏิบัติงานนะครับนะที่ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างโดยตรง นะครับในมาตรฐานตำแหน่ง ซึ่งถ้าตอบมาอย่างนี้เนี่ยกกลางในเวลานั้นก็สงสัย นะครับเพราะในส่วนของถิ่นเราเนี่ยนะองค์ของถิ่นต่างๆหลายแห่งไม่มีตำแหน่งที่ปฏิบัติงานพัสดุโดยตรง ไอ้ตำแหน่งงานที่ปฏิบัติพัสดุโดยตรงนี่คือตำแหน่งนักวิชาการพัสดุกับเจ้าพนักงานพัสดุ นะครับแต่ของเราของถิ่นเล็กๆจะไม่มีตำแหน่งเหล่านี้ นะครับก็มีการมอบหมายนะให้คนในตำแหน่งอื่น นะครับไปทำหน้าที่จัดซื้อจัดจ้าง นะครับแล้วก็แต่งตั้งเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุ นะครับเราก็สงสัยอย่างเนี้ยนะครับมีสิทธิ์ไหม หรือกรณีคนที่เป็นหัวหน้าฝ่ายพัสดุคนที่เป็นผอ.กองพัสดุนะครับที่เป็นตำแหน่งนักบริหารงานพัสดุ นะครับไม่ใช่นักวิชาการพัสดุเจ้าพนักงานพัสดุมีสิทธิ์ไหม นะครับกกลางก็หารือนะไปที่กรมบัญชีกลางอีกทีหนึ่งเพราะกรมบัญชีกลางเขานะครับเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ ซึ่งกรมบัญชีกลางเขาก็นะครับตอบกลับมา ว่าตำแหน่งที่จะมีสิทธิ์ได้ จะต้องเป็นตำแหน่งที่ปฏิบัติงานด้านนี้โดยตรงด้านการ จัดซื้อจัดจ้างด้านการบริหารพัสดุโดยตรง นะครับ นะซึ่งก็ตอบมาว่ามีเฉพาะตำแหน่งนักวิชาการพัสดุกับเจ้าพนักงานพัสดุ ส่วนคนตำแหน่งอื่นที่รับมอบหมายตรงนี้นะครับไม่มีสิทธิ์ เสร็จแล้วในตำแหน่งนักบริหารงานการคลังของเราที่ไปเป็นหัวหน้าฝ่ายพัสดุผอ.กองพัสดุ เขาก็ดูลักษณะงานว่าลักษณะงานตรงนั้นน่ะมีลักษณะงานหลายด้าน ไม่ได้ทำหน้าที่จัดซื้อจัดจ้างเพียงอย่างเดียวหรือพัสดุอย่างเดียว นะครับเขาก็ตอบมาว่าไม่ได้ นะครับกกลางจึงมากำหนดนะในประกาศหลักเกณฑ์เรื่องนี้ นะครับให้เป็นไปตามที่กรมบัญชีกลางตอบมาก่อนเพราะกรมบัญชีกลางเขารับผิดชอบระเบียบนี้ นะครับว่าตำแหน่งที่จะมีสิทธิ์ได้นะครับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้ นะครับด้านพัสดุก็จะมีอยู่สองตำแหน่ง คือตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ กับตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุ นะครับที่องค์กรถิ่นแต่งตั้งสองตำแหน่งนี้ให้เป็นเจ้าที่พัสดุหรือหัวหน้าเจ้าที่พัสดุแล้วก็แล้วแต่ แล้วก็ผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตรของกรมบัญชีกลาง นะครับเสร็จแล้วในประกาศกกลางตรงนั้นก็ระบุเอาไว้นะครับว่าอาจจะมีตำแหน่งอื่นที่กกลางกำหนด แต่ตำแหน่งอื่นที่กกลางกำหนดตรงนี้เนี่ยต้องได้รับความเห็นนะครับชอบจากกรมบัญชีกลางด้วย นะเพราะฉะนั้นกกลางเนี่ยเปิดปลาไว้ก่อน เพราะเผื่อในอนาคตนะครับอาจจะมีการหารือไปอีกว่าตำแหน่งเนี้ยทำงานอย่างนี้เต็มๆเนี่ยเต็มเวลาเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นจากคำถามนะนะครับตอบณเวลานี้ ตำแหน่งที่จะมีสิทธิ์ได้เงินเพิ่มพิเศษ ด้านพัสดุ ก็จะมีอยู่แค่สองตำแหน่งเท่านั้น คือนักวิชาการพัสดุกับเจ้าพนักงานพัสดุ ส่วนตำแหน่งอื่นนะครับยังไม่มีสิทธิ์ได้ นะครับตรงนี้นะตอบคำถามนี้ นะครับคำถามต่อมาถามว่าตำแหน่งผู้อำนวยการกองพัสดุอ่อนโทษทีนะครับคำถามต่อมานะครับเรียนถาม กรณีไม่มีนายกนายอำเภอเป็นผู้ประเมินผลการงาน นะครับแล้วใครเป็นผู้ออกคำสั่งเลื่อนขั้น นะครับต้องขอกอก่อนหรือไม่ นะครับตรงนี้ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ นะ เอ่อถ้าเป็นของเดิมเนี่ย นะครับตอนนั้นมีคำสั่งคสช.เรื่องนี้อยู่ ว่าถ้ามีมีนะครับนายกไม่มีผู้ทำหน้าที่นายกเนี่ย ก็ให้ปลัดนะครับทำหน้าที่ของนายกนะครับนะซึ่งตรงนั้นนี่ก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องการบริหารงานบุคคลเนี่ยปลัดจะทำหน้าที่นายกเนี่ยจะต้องขอความเห็นชอบกจังหวัดก่อน นะครับแต่คำสั่งคสช.ตัวนี้ยกเลิกไปแล้ว เพราะฉะนั้นในเวลานี้ถ้าไม่มีนายกนะครับผู้ที่ทำหน้าที่นะครับนายกก็ต้องเป็นไปตามพรบจัดตั้งองค์กรถิ่นประเภทนั้นๆซึ่งในพรบจัดตั้งองค์ถิ่นเนี่ยก็บอกว่าให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกเนี่ยนะครับสามารถทำได้เท่าที่จำเป็น เพราะฉะนั้นปลัดนะครับก็มาทำหน้าที่นายกนะครับโดยไม่ต้องขอถ้าเป็นเรื่องการเลี้ยงคนก็ไม่ต้องขอความเห็นชอบจากกจังหวัด นะครับนะตามกฎหมายจัดตั้งองค์กรท้องถิ่น นะครับและจากคำถามที่ถามเนี่ยถามว่ากรณีไม่มีนายกอ่ะถ้าไม่มีนายกแล้วปลัดก็มาทำหน้าที่นายกตามพรบจัดตั้ง เสร็จแล้วเนี่ยนายอำเภอก็เป็นผู้ประเมินผลการปฏิบัติงาน ก็คือนายอำเภอประเมินปลัดผลการปฏิบัติงาน แล้วใครจะเป็นผู้ออกคำสั่ง ซึ่งในกรณีเนี่ยเรื่องการประเมินผลงานเนี่ยกรณีไม่มีนายกนะครับนะแล้วคนนั้นไปทำหน้าที่นายกเนี่ยเขาก็ให้ผู้กำกับดูแลเนี่ยเป็นผู้ประเมิน พอผู้กำกับดูแลประเมินแล้วเนี่ยถามว่าใครจะเป็นผู้ออกคำสั่งเรื่องขั้นเงินเดือน นะครับตอนออกคำสั่งเรื่องขั้นเงินเดือนตรงนี้นะครับเป็นอำนาจของนายก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นนายกคนนั้นก็ออกคำสั่ง นะครับถึงแม้จะเป็นผู้ทำหน้าที่ก็เถอะ เพราะว่าในกระบวนการในการออกคำสั่งเรื่องขั้นเงินเดือนเนี่ยมันผ่าน ผ่านตั้งแต่อันแรกผู้กำกับดูแลเป็นผู้ประเมินผลการงาน นะครับเสร็จแล้วจะต้องเข้าคณะกรรมการกลั่นกรองอะไรต่างๆนะครับจนคณะกรรมการกลั่นกรองมีความเห็นแล้วก็เสนอนายกงั้นใครทำหน้าที่นายกก็เป็นผู้ออกคำสั่งในเรื่องนี้นะครับดูอีกคำถามหนึ่ง นะครับขออนุญาตนะเลื่อนนะครับในรายนิดหนึ่ง นะครับคำถามต่อมาถามว่า นะครับ หัวหน้าเอ่อโทษทีถามว่าพนักงานจ้างทั่วไปได้รับการประเมินอยู่ในระดับดีมาก นะครับแต่ผู้บริหารไม่ต่อสัญญาจ้าง และเราประกาศรับสมัครใหม่ในตำแหน่งนั้นได้หรือไม่ ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งจริงอยู่นะครับพนักงานจ้างเนี่ยนะเขาทำสัญญาจ้างเป็นข้อตกลง นะครับข้อตกลงสัญญาจ้างซึ่งสัญญาจ้างมีกำหนดอยู่แล้วเวลาสิ้นสุดอยู่แล้วล่ะ นะครับฉะนั้นถ้าหมดสัญญาจ้างก็คือหมดสัญญาจ้าง นะครับไม่มีอะไรบังคับต้องต่อเพียงแต่ว่า นะครับกอกลางเนี่ยในประกาศเกณฑ์กอกลางกำหนดเอาไว้ ว่ากรณีพนักงานจ้างเนี่ยหมดสัญญาจ้าง เสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะถ้าเขามีผลการประเมินย้อนหลังสองปีเฉลี่ย นะครับไม่ต่ำกว่าดี นะครับก็เอาไอ้ตรงเนี้ยนะครับไปเป็นองค์ประกอบในการที่จะเสนอต่อสัญญาจ้างได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการเอาผลการปฏิบัติงานย้อนหลังสองปีเนี่ยเอามาเป็นองค์ประกอบ ก็ขึ้นอยู่ว่าองค์กรถิ่นจะต่อสัญญาจ้างคนนั้นหรือไม่ต่อ นะครับนะไม่ได้ผูกพันว่าต้องต่อตลอดนะ นะครับเพียงแต่ว่าถ้าองค์ของถิ่นไม่ต่อสัญญาจ้างให้เขา นะครับองค์ของถิ่นก็ต้องมีเหตุผลพอสมควร นะครับนะเหตุผลเนี่ยก็ต้องมาดูว่าหนึ่งองค์ของถิ่นยังมีในเรื่องภารกิจอยู่ไหม นะครับถ้ามีภารกิจแล้วเนี่ยนะครับภาระค่าใช้จ่ายล่ะ องค์ของถิ่นยังสามารถที่จะมีภาระค่าใช้จ่ายที่จะจ่ายเป็นค่าตอบแทนให้กับพนักงานจ้างคนนี้ได้ไหม ถ้าภารกิจก็มีแล้วไม่มีปัญหาเรื่องภาระค่าใช้จ่ายแล้วไม่ต่อ สิ่งที่ต้องตอบเขาเนี่ยนะครับนะเผื่อเขาร้องเขาฟ้องต่างๆนะครับว่าทำไมถึงไม่ต่อสัญญาจ้างเขาทั้งๆที่องค์ถิ่นประเมินเขาอยู่ในระดับดีมาโดยตลอด นะครับตรงนี้แหละสำคัญ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับการจะต่อหรือไม่ต่อเมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้างแล้วเป็นอำนาจขององค์ของถิ่น แต่ถ้าไม่ต่อ นะครับควรจะมีเหตุผล ว่าทำไมถึงไม่ต่อสัญญาจ้างเขา นะครับนะตรงนี้เพราะว่าองค์ถิ่นประเมินเข้ามาดีมาโดยตลอด นะครับอ่ะอีกคำถามหนึ่งนะครับ คำถามต่อมาถามว่า เรื่องการต่อสัญญาจ้าง พนักงานจ้างตามภารกิจกรณีตำแหน่งผู้ช่วยนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ได้ทำเอกสารส่งไปที่กจังหวัด <coughs> เพื่อต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้างภารกิจรอบหนึ่งตุลาคม ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่จังหวัดแจ้งมาที่ต้นสังกัดว่าวุฒิการศึกษาศิลปศาสตร์สาขาการปกครองไม่ตรงตามวุฒิมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนักป้องกัน ซึ่งตำแหน่งนี้ได้มีการสรรหา <coughs> และต่อสัญญามาหลายครั้งแล้ว สอบถามว่าแก้ไขหรือเยียวยายังไง ตรงนี้เนี่ยถ้าวุฒิไม่ตรงนะผมพูดถ้าวุฒิไม่ตรง ถ้าวุฒิไม่ตรงจริงเนี่ยไม่มีเรื่องการเยียวยาหรืออะไรต่างๆนะ แสดงว่าการจ้างมาตั้งแต่อดีตเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าหมดสัญญาจ้างแล้วแล้วมารู้ว่าตอนนี้ นะครับว่าวุฒิเขาไม่ตรง นะก็ไม่สามารถที่จะจ้างเขาในตำแหน่งนี้ต่อไปได้ ตรงนี้พูดถึงกรณีวุฒิไม่ตรงนะครับแต่ว่าแต่ว่านะครับนะตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะตัดโอกาสเขาที่ว่าวุฒิไม่ตรง นะครับควรจะมีการตรวจสอบวุฒิให้ชัดเจนก่อน จริงอยู่ชื่อวุฒิของเขาสาขาของเขาเนี่ยมันไม่ตรงนะครับกับในเรื่องของคุณสมบัติเจ้าตำแหน่ง แต่นะครับเนื้อหาวิชาที่เขาเรียนมันอาจจะตรง เพราะฉะนั้นกรณีนี้แนะนำนะครับแนะนำให้เขาเนี่ยไปยังสถาบันการศึกษาที่เขาจบ นะให้สถาบันการศึกษาที่เขาจบรับรองมา ว่าวุฒิที่เขาเรียนมาเนี่ยมันมีวิชาไหนบ้าง นะครับที่มันตรง นะเพราะฉะนั้นวิชาไหนบ้างที่มันตรงตรงนี้ก็ถามเจ้าตัวเขาก่อน ว่าคุณคิดว่าวุฒิคุณตรงไหมล่ะ ถ้าคุณบอกว่าเขาบอกว่าวุฒิเขาตรง นะครับก็ถามว่าที่บอกว่าตรงควรจะเป็นทางอะไร เช่นถ้าวุฒิตัวนี้เนี่ยบอกเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาการปกครอง นะซึ่งในมาตรฐานตำแหน่งเนี่ยไอ้ศิลปศาสตร์บัณฑิตก็ใช้ไม่ได้ไอ้การปกครองก็ใช้ไม่ได้ แต่เขาบอกว่าวุฒิของเขาที่จบมาเนี่ยเป็นรัฐศาสตร์ ซึ่งถ้าเป็นรัฐศาสตร์มันก็ตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาแน่ใจว่าวุฒิของเขาเนี่ยนะครับมันตรงเพราะเป็นทางรัฐศาสตร์ ก็ไปให้มหาลัยที่เขาจบรับรองมา ว่ามีวิชาอะไรบ้างที่เป็นทางรัฐศาสตร์ นะครับนะซึ่งถ้าเป็นปริญญาตรีหลักสูตรสี่ปีต้องมีอย่างน้อยสามสิบหน่วยกิตรับรองรายวิชามาวิชาไหนบ้าง นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยยังไม่ตัดโอกาสเขานะ นะครับยังเราควรจะตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน นะครับโดยให้ทางมหาลัยที่เขาจบเนี่ยรับรองรายวิชามา พอรับรองมาแล้วนะครับเราก็ส่งหารือ ว่าไอ้วุฒิตรงเนี้ยนะครับมีหน่วยกิตเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้จำนวนเท่านี้ นะครับมันเป็นทางรัฐศาสตร์ได้ไหม นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะก็คงจะจบแค่นี้ก่อน นะครับแล้วเรามีคำถามยังอยู่อีกหลายคำถามนะเพราะว่าถ้าตอบคำถามมากกว่านี้เนี่ยนะครับใช้เวลาถึง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีพวกเราจะเบื่อซะก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเท่าที่นะครับพวกเราไม่เบื่อฟังกันสิบนาทีสิบห้านาทีตรงนี้ก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าเราคงเจอกันอีกนะครับนะซึ่งก็ตามที่เราคุยกันนะครับว่า สองสาม วัน สองสาม วันเราเจอกันทีหนึ่งนะครับโอเคครับวันนี้จบตรงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ